อ่ะครับ เดี๋ยว มีรีวิว ไฟ ติดหน้าจอคอม แบบว่าถ้าโต๊ะใครมันมืดอะครับ แบบหลอดไฟ ที่บนเพดานมันไม่ได้อยู่ตรงส่องเข้าคอมอะแล้วมันมืดๆอะ ใช้ไอ้ตัวนี้มาช่วยก็เลยลองสั่งมา ตอนแรกก็ใช้โคมไฟก็รู้สึกว่ามันเกะกะ เกะกะไอ้ เขาเรียกว่าไงโต๊ะที่ทำงานซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็เลยลองสั่งแบบนี้มาดู ก็ ดูแล้ว work อ่ะ เดี๋ยวปิดไฟแป๊บ นี่นะครับ มันทำอะไรได้บ้าง มันก็แขวนอยู่กับจอเนี่ยแหละแบบนี้ นี่แขวนอยู่กับจอแบบนี้ เสียบ USB เป็น USB-C นะครับ ทำอะไรได้บ้าง หรี่ไฟได้ หรี่ได้ ว้า สว่างได้ หรี่ได้ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เปลี่ยนโทนสีได้ ว้า ส้มกัน แล้วก็ได้ส้ม2ระดับ อันนี้จอมันปรับแสงตามเอง มันก็เลย กลายเป็นขาวเหมือนเดิมแล้วใช้ได้เป็น <laughs> โอเค ก็ยี่ห้อไม่แน่ใจว่า โอ้ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร อ๋อ แน่ใจแล้ว ไม่ต้องสืบครับ ของจีน คนกันเอง มันอ่านว่าอะไรเนี่ย เบซิวุฒเหรอ มันทำทั้งสายชาร์จ ทั้ง power bank ทั้งแท่นวางโทรศัพท์ สารพัดทำครับ ไอ้เจ้าเนี้ย ก็ของจีนครับ แต่สินค้าโอเค ซึ่งจริงๆมันก็เป็นคู่แข่งกับยูกรีนไกลๆนะ ยูกรีนก็จีนมั้ง ไอ้นี่จำไม่ได้แล้วว่าอะไร นี่ USB Hub USB-C Hub เขาก็ทำ ก็ซื้อมานานแล้วนะ ก็ตัวนี้ ราคา 900 บาทครับ แพคเกจจิ้งดีมาก งานดี ถือว่า 900 บาท โอเคเลย จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ